ทายสบายดีและ เอฟ ซี ทุกท่านเพราะว่ามื้อนี้ แจ้งกันเฮาสิออกไปหาอยู่หากินก่อนหา ชัดหายิ่งตามดงตามป่าแล้วจะคิดได้ยังไงเฮาจะไป เดินทางไปหาอยู่หากินก่อนได้หรือไม่ได้ก็ติดตามตามที่หลังทุกคนเลยเอาที่ชอบเล่นกับชาวๆแล้วก็ไปยิงนกกลมให้เพิ่นนะ คือหนทางไปหาอยู่หากิน ยามเช้าเดินทางไปตามดงตามป่าเลยทุกคนเลย แต่ยังเหมือนแจ้งคักยังมืดอยู่กลางดงนะ หนทางไปกันในของห้องเก๊กๆอยู่ใน กันในจะมันถูงเพียง คือหนทางเขาไปหาอยู่หากินกับบ่ครบบ่พอหยังทุกคนเลย เราจะได้แนวมากินอยู่บ่อนอยู่บ่แล้วนี่ หายิงก็บ่ครบ คือเขาไปหาอยู่หากินแต่เมื่อก่อนก็พอได้อยู่ได้กินเลย ไปมื้อนี้บ่พอบ่หยัง นกหนูปูจี้ก็บ่ฮ้องพอโตเลย แต่เราสิเดินทางไปเลย บ่พบ กนกกระไนกินมะไหมพบกระไนกินมะไหมพบยิงก็พอยิงกระไน กินมะกอแต่บ่พบกกมัน พบกกก็กับหมูนี่ถือว่าอาได้ยิงมันแต่กระไนเลย เฮาดีแต่กระไนกินมะกอ คือเราเดินทางไปกับเราก็ ครบหอยทุกคนเลย หอยเก็ดเราจะเก็บเอาเมื่อเฮ็ดเหยื่อเบ็ดก่อน เราบ่ได้เหยื่อเบ็ดเพราะเราจะหาเก็บเอาหอย เก็บตามกลางดงนี่แหละเฮ็ดเหยื่อเบ็ดเนาะเมื่อคืนเราก็บ่ได้เจอเบ็ดเลย มันมีเหยื่อมัน มื้อนี้เราจะหาเก็บหอยก่อน เก็บหอยเก็ดที่เหยื่อเบ็ดมื้อแลงชื่อเบ็ด คือรายการเราหาอยู่หากินนี่บ่ไหวชื่อเบ็ดจักอันทุกคนเลย ถ้าชื่อเบ็ดมื้อเช้านี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเรื่องใด ไปหาการหายิงตามดงตามป่านี้ บ่จะได้เลย มันจะพลาดส่วนหลายได้ ถ้าเราชื่อเบ็ดแล้วบ่พลาดปั๊บโลด อ่ะวันนี้เจ้าหาจัดหายิงก็บ่ครบบ่พออย่างทุกคนเนี่ยบ่ได้หยังเฮาอะ หาหนทางเมืองบ่อนก่อน ขอยันทีมงานเอาท่ายันเพิ่นได้เครื่องอยู่ของกินบุ ยังกินข้าวเขาจะหา โอ้ เอาเดินทางเมื่อแนมเข้าไปนะ คือเห็ด เบิ่งคือเห็ดเปาะอย่าไปเบิ่งก่อน โอ้ตัวเห็ดเปาะ ผู้ดีกินเลยเห็ดเปาะจากนี้นะนี่ จะเอาเห็ดเปาะนี่ก่อน บ่มีคืออยู่ของกินแกงเห็ดนี้กินเอาเอามือนี่ อันพิษเอาเห็ดเปาะเมื่อแกงง่ายก่อนทุกคนเลย หาชัดหายิงก็บ่ได้ เอาเห็ดเปาะนี่แหละเมื่อเห็ดง่ายนี่ ถ้าทีมงานเฮาบ่ได้ละ มันบ่มีของกินนะ เขาเว้าคำสอนกับ บ่ปั่นมันก็ไปทางไปทางมัน มาทำมาหน้าเพิ่นก็มือเลยบ่ได้เพิ่นก็ ที่ชอยกับชาวชาเพิ่นไปยิงนกมาให้สิได้หรือบ่แล้ว ได้แกงกิน เฮ็ดเนาะก็ เอาใช้ถุงยางนี่ทุกคนเลย อ่ะวันนี้เจ้าว่าเขาเอาเฮ็ดเอาเพื่อยาเอาเจมือ บอดนั่นแหละ อืมมันเจ้าเขาไปหาอยู่หากินกับมาฮอดบอดแล้วทุกคนเลย บ่มานมีทางไปเมื่อไดดอกมื้อนี้
นั่นแน่
ได้ขานึงแล้วจะเอา
ราคานึงอ่ะ
โอ้
หวานเนาะ
เพื่อใดนี่
นาดอน
หัวหน้าดอน โอ้หัวหน้าดอนได้หมูแบ่งเออขาหนึ่งละ
อย่าว่าสอนยิงเอาขานึงละมา
ได้เพื่อได้เท่าเขาแบ่งขึ้นละ โอ้ยลุบเลยเฮาช่วยเลยเนาะได้แต่หมูแบ่งให้กินเลยเลย
นั่นแหละ นั่นสมุนแล้ว
จากเอามาตาใช้หายิงกับบ่ได้หยังเฮานะ
ปิ้งแต่หนังมันก็อิ่มเลยนะเฮานะ
แต่หนังมัน
เออ
นี่ก็
แซะแซะเอาหนังมันแล้วก็
หัวหน้าดอนเพิ่นแบ่ง
เบ่งเลยนะ
ขาหมูบ่สอนบ่สอนเพิ่นเอามา เอาเฮ็ดโคกินชิ้นหมูนี่แต่มื้อนี้นะ เอาแล้วแต่ผู้แบ่งเฮอ
โอ้
พอได้กิน
นัดเดียวแล้ว
มันนี้
งานเจ้าของมีได้โลดได้ได้แต่ตัวมูเฮอเนาะ
แล้วแล้วเฮาว่ารอบนี้นะแล้วแล้วเอามาแบบนั้นแล้วนะ
นี่แหละมือแรงเขาน่ะดอนมือจะว่าเขามานมาจักวันนี้
มาอีได้เพิ่นมือส่งซีนเพิ่นก็มา
มาส่งศีลยายเพิ่นน่ะครูบุญสู้เพิ่นแล้วก็มาอี
พี่
มือช่วงสีแล้วก็มาอีบ่
อืม
หน้านี่ ตามจาดี
อืม
เอาก็ซ้ำได้ตัวหนึงผู้ใดได้
อันนี้ ปิ้งบ่นี่ตาทำ
เออปิ้งอันนั้นนะปิ้งแต่นั้นเนี่ย
ชีสมัน
กระดูกกระเดี่ยวมันนะ เป็นซีนมาเขาก็แค่ต้ม
เอาคือพี่ได้เข่งเนาะเนาะเข่งกับเจอเนาะเนาะเข่งแบบอันอยู่แกงเตาเนาะ
มันบ่มีบ่
เอามือบานอะไร
เอาแล้วบ่เขาปัด
เอาก็เลยเฮินเจ้าพ่อ
คือพี่เห็น
เห็นเลือห้อยนี่นังมาชุดทางโอ้
เพิ่นนะพวก
นี่
เข่งเนาะตัวคนลุก
มาถ่ายเธอก็ได้อะพี่มาถ่ายตอนปาดนะมันไม่ได้เธอหลายแล้ว
นี่เลิกกินนี่นะ
อันนี้ปิ้งอันนี้ ตัวนี้เออ
ปิ้งหรือว่าชีสไม่เยอะแล้วไม่เยอะชุ่ม
ตัวนี้ชง
นั้นบ่ให้ชุ่มนะ
ตัวนั้นหนังมันได้ตัวนี้ชีสมันทั้งหมดอันนี้ชีสมันอยู่
หลายต้นเนาะ
นางก็คักได้ช่อยให้ชุ่มมันได้
ค่ะ
บอดแบบ
เทพได้
หนังติดอันนั้นมันนะนี่หนังไอ้ชมมันอยู่นะ แล้วก็ล้างขูด
ยำกลึดคักให้เนาะ
อืม
เออ
ปีนั่นเด่นเขาเกตกับเขาผสอนมาแล้วก็มาแต่โดนแบ่งชิ้นหมูเพื่อผัดแมลงกันเกตได้โลด
หมูตัวใหญ่แล้วสามซ้อโลด
หมูตัวใหญ่โลด
ไม่รู้แล้วสิ
ถุงมือเขานอนอยู่นี่เนี่ย
มือเจ้าใดนี่
แหว เออ มือขี้
เออ
แบ่งขี้หมูเออ
เออ
ว่าเขาได้ง่ายกว่าของตัวโลด
อืม
ใส่ครับ
เจ้าของหมูป่าจะได้เฮ็ดชมอยู่บ่
โอ้วันนี้พ่อโคถามคือเก้าว่าเป็นผู้ปรุงรสชาติเนาะ
อืม ปรุงรสชาติปิ้ง
กระดูกมันกับซีนมันเอามาปิ้งซีนอีกส่วนหนึ่งเฮ็ดส้ม
ปีแหง
เอาเลยเกิน
แต่ก็อยู่พระเจ้าได้เองที่เราให้ชม
<laughs>
เออผู้ใดยังไม่ได้ชมยังเหมือนเนาะ
ผู้ใดมีได้เฮ็ดเดี๋ยวชมนะขาว
อืม
หลายเติบได้
อย่าเป็นยิ่งนะ
สองปิ้ง จะดี สามปิ้ง
จะว่าที่ปิ้งใช่
สามที่ว่าสองที่แรกนะไม่ได้ได้สามมันนะ
ถามเนาะ เออ
จังซี่รถใด
เสียงเมื่อ
เลยล่ะ
เสียงเสียงอึ้งบ่
ห้อง
พี่โน
เอามาแล้ว
เอาแล้ว
โอ้คนทางมาละปลามักบกตะเลอไปหาทางกันหมด
หาให้เลย
ทางไว้ยิงงูแล้วเบิ่งชงนะ
เจ้าหมูมันดังในทางเว้นเนาะ
เจ้าหมูเวลาหมูคุบมันกระบกแล้วเขามันยิงเราเด็กเขาชันบน
หายมันเนาะ
ทางมันเลย
ทางมาละ
หลายเข้มบ่ เกลือใส่พอดีเนาะสมหมูนะ
บ่ เอ็ดพอดีเลย
เป็นนัวใส่พร้อมบ่สมหมูนี่ เออ เอาคิดว่าเฮ็ดสมบ่ใส่เป็นนัวซั่นดอก
บ่ได้สูตรคอยชื่อ
อืม ใส่ข้าวพร้อมเนาะ
เออเข้าซุป
โอ้หลายน้ำเข้านี่แหละนี่ <laughs> ข้าวปั้นนึงปู
กันข้าวขาดไม่ได้คือกระเทียมเลยชม
อืมกระเทียมต้องหลายๆกระเทียมเนาะ
เทียมตำเนาะกระเทียมตำกระเทียมป่น
ขี่มืออยู่เขาลายเอา
เฮ็ดมาเนี่ย ตำกระปุน
อัน
วันเว้าเพิ่งเลือเด้แต่ได้หมูเลยชาให้ชมมากินเลยเนี่ย ให้ชมปลาให้มันกินแล้วแซ่บเด้ ขันคักถ้าได้พี่น้องเต็มตีนเต็มมือเลย
หลายเข้มบ่ เกลือใส่พอดีเนาะสมหมูนะ
บ่ เอ็ดพอดีเลย
เป็นนัวก็ใส่พร้อมบ่สมหมูนี่ เออ ข้อยคิดว่าเฮ็ดสมบ่ใส่เป็นนัวซั่นดอก
บ่ได้สูตรข้อยชื่อ
อืม ใส่ข้าวพร้อมเนาะ
เออข้าวซุป
โอ้หลายน้ำเข้านี่แหละนี่ <laughs> เขาปัดนึงปู
คันเฮาขาดไม่ได้คือกระเทียมเลยจ้ะ
อืมกระเทียมต้องหลายๆกระเทียมเนาะ
เทียมตำเนาะกระเทียมตำกระเทียมป่น
ทีมน้อยเข้าลายเอา
เฮ็ดมาเนี่ย คันกระปุ้น
คั้น
วันเว้าถึงเรือเด้แล้วได้หมูเฮ้ยสาเฮ็ดชมมากินเลยเนี่ย เฮ็ดชมปลาให้เพิ่นกินแล้วแซ่บเด้ ขันคักเท่าใดพี่น้องเต็มตีนเต็มมือเลย ฮอตคอนเทนต์ไลฟ์สดบ่ นาทีนึงเด้อ เยอะเนาะ
เฮ็ดลูกชิ้นหมูก็ได้เลยเนาะ
ข้าวนะ
ข้าวบ่
อืมคันเฮาเฮ็ดแบบเฮาบ่ได้ตีถืออันนั้น
เออ
เขาครึ่งตี
จะยังเสื้อหม้อใหญ่นี่บ่
บ่เอามาน้อยก็ได้เอาไปแล้วมาใหญ่ได้ได้แกง
คือปิ้งหมู หัวหน้าดอนเพิ่นแบ่งเฮ้อปิ้งกินง่ายก็ชุกเลยแต่คนเนี่ยแฮมคักขนาดเลย โอ้เป็นแต่แซ่บเลย
เก็บก่อน เก็บไว้เพื่อที่แกงเห็ดต่อ
เอาไปเชิงไว้เด้อขยันค่อยลอยเด้อ
เสื่องไว้บ่
โย่ค่อยลอยซิมหมดได้
สุดยอดเลย
หอมก็ได้นี่
ไว้ใส่นอบาดนี้เนาะ
ชอบหมูหากินชิมไม่ได้หาไม่เห็นเลย
ไปลัดเช้ามาผู้ชนได้ได้ขาหมูโลด
เจ้าคนมันหมาเนาะ
ไปลัดเอาอยู่บ่อนเขาหันโลด
เอาเอาขาดีเอาโลด
สองขาถึงก็ได้เรื่องนะ
เอาสี่ขาเออ เอามันสี่ขาแล้วเป็นของเขาเอง
แรงก็เนี่ยมันสีขาว
เรื่องเอาตอนมัดอยู่ แล้วนี่ ห่อหนึงนี่
ก็คือก็คือระคือระเบิดลูกผมบีเฮ้ย
ไม่ทาตรงนี้
เมื่อยไปเอาน้ำมันมาปั่นด้วยกันเลย
ว่า เดี๋ยวจะมีปากซีดเนาะ เฮ็ดเฮาก็บ่ได้ซีเท่าใด เอาออกคนก้อนคนก้อนเลย
โอ้อันนี้แกงเห็ดอีกเอาเราปั่นที่แกงเห็ดทุกคน
เด้อเดี๋ยวเรา
หม้อแกงนี่ตับก็พดเลย
กินบ่ เจาะเนี่ย
สองสาม
ได้เก็บมาตอนกับกู
อย่าแต่ปั่นเศร้า
เออแล้ว
อย่าแต่ปั่นเศร้าหมด
นางเลยซ้อน
เพื่อว่าเพราะว่าอันกลิ่นหอมมันได้เนาะ
อืมหอมส้ม
มันอดไม่ได้
เสียบเสียบไปห้อยไว้แบบนี้บ่
คอยจะไปรัดเสาจะไปตำลังหมู่คอย
เดี๋ยวหอมส้มเลยเนาะ
เอ อ
คอยนี่นับมันก็เลยเพิ่มไปตำลังแม่แหละ
นับกัน นับกันจะก็ออก
นับก็จังแล้วต้องคอยไปกันซ้ำนี่ คอยมาจักไปเยอะแล้ว
เฮ็ดโจรพินเปิดรักนอนอยู่นั้น
หอมหอมส้มชิ้นหมูจะเมื่อยเนาะ
เออต้มจินหมูป่าจำโย่
ธรรมดาละโอ้ยแซ่บ
ยังขึ้นบ่นี่โอ้ยอดเลย
หอ
สาวปลายห่อ
หอส้มจีนหมู
ช่ำลักสินผ่านเฮามื้อนั้นเนาะเว้ยกระแดงนั้น
หอมคือเดียว
ชิ้นมันอันนี้นะ
ขาวเลย กินหัวแซ่บ
เคย
น่าจะตำมาหุ้งเนาะ
กินกันแล้วเรียบร้อยทุกคนเลย มามากินข้าวกันมาทุกคนมา ปีนชิ้นหมูป่า
มาเร็วมาเร็ว
เอาก้อนแล้วเนี่ยขาวลวดอยู่นี่
กินไก่ผัด เฮาจุหมดเนาะกับลาบหมดเนาะ
อืม
ใต้ตัวน้อยเนอะ อืม ขอแต่จะอ้อมแม่ขอละน้องห้านะมือ
ลุกไปเลยอ้อมพร้อมเลยงานบ่อยพอดี
มันนั่นเห็นหน่อย
ที่โป้งมันเพียง
นี่จริงไหมหักไอ้ตัวนี้บักไม้เขา
เพราะมันต้นมันเลยยังอยู่มอเลย
แล้วจะกินแต่เห็ดมัน
ตอนเฮ็ดออกมา
อืม
อืม
เลยน้อย
ต้องกระดูกเขาคืนไว้ออมมือแรงอีก
บ่ตั้งกล้อง บ่ตั้งกล้องเจ้าบ่บัด
อืม
ได้อยู่บ่
งอลูกไอ้ฮะ โดดเลย
แต่มันอยู่สูงหน่อยเนาะทำนี้เนี่ย
จำก่อน
หยาดเลยนี่หยาด
วันนี้จากว่าเฮากินข้าวกินน้ำยาได้ปิดคลิปนี้ไว้ขอขอบคุณขอบใจผู้ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่